แต่ก่อนเนี่ยที่จะมีประสบการณ์อย่างเงี้ย ประสบการณ์ในการที่เราปฏิบัติธรรมในช่วงแรกๆเนี่ย ปฏิบัติด้วยความอยากรู้อยากเห็น ศึกษาตำรามาก็มาก ได้ยินได้ฟังมาก็มากพอสมควรนะ แสวงหาครูบาอาจารย์ด้วยการที่เรียกว่าไปหาองค์โน้นองค์นี้ ก็มากมาย แต่ก็ไม่มีใครแก้อารมณ์ให้เราได้เลย ที่มันมาได้เพราะว่าเจริญวิปัสสนาเนี่ยปล่อยละปล่อยวาง แต่ก่อนจะเจริญวิปัสสนาปล่อยละปล่อยวางซึ่งเป็นขั้นละเอียดแล้วเนี่ย ขั้นหยาบๆเราก็คือเราก่อนเราจะบวชเนี่ยเราก็ตั้งไว้ในใจว่ามันแบกภาระมานานในเรื่องการรักษาศีลแปดในการสวดมนต์ธรรมชาติทำวัดเย็นท่องคาถาอะไรเนี่ยรอบหนึ่งจะเป็นชั่วโมงเนี่ย พวกรุ่นพี่ๆก็ลาเป็นศีลห้าแล้วก็ท่องคาถาฉบับสั้นกัน ประมาณสิบห้านาทีแต่เราท่องรอบของเรานี่ครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงอย่างเงี้ย คือเราทำอะไรเราทำจริงตั้งแต่ภายนอกเลยนะแล้วก็ทำเป็นอุปนิสัยเหมือนกับ เนี่ยมาปฏิบัติธรรมตอนเป็นพระเนี่ยมาอยู่บนเขาเนี่ยก็ดึกเดินเที่ยงคืนบางทีตีสามตีสี่ นะก็กลับมาตีนเขา นะยิ่งเมื่อก่อนนี่อยู่บนเขาด้วยนะโอ้ย ลำบาก นะแต่ก็อดทนทำ เพราะว่าผลที่ได้มันคุ้มกันก็คือการสร้างพลังอินทรีย์ให้มีตบะเดชะ นะให้มันแกร่งกล้า คราวนี้เรามาพูดถึงได้ว่า พอเรามาปฏิบัติธรรมใหม่ๆตอนที่ยังไม่ได้ธรรมะอะไรเนี่ยนะ มันก็มีแต่เรื่อง คล้ายๆว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่าเออชั้นหนึ่งเป็นอย่างนั้นนะละวิตกวิจารได้ นะก็จะเข้าชั้นหนึ่งละปิติได้ วิตกวิจารปิติ ละปิติได้นะเข้าชั้นสองละ สุขได้เข้าชั้นสามอ่า จะเข้าชั้นสี่ก็เป็นเอกคตาจิตก็เป็นอุเบกขาเอกเอกคตา แล้วก็ฟังงั้นคราวนี้ก็พอเรามานั่งกำหนดดูลมหายใจพอมันจะเริ่มจะเริ่มจะเริ่มเหมือนกับขนลุกขนชันโอ้นี่ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นอะไรไปแล้วไปเรื่อยเลยก็คือสติมันเคลื่อนไงมันนึกไปเองอ่ะ มันทำให้ไอ้ไม่เหมือนกับคนที่ว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ พอครูบาอาจารย์พาทำเนี่ยพอให้ดูลมหายใจนั่นก็ดูดูแต่ลมหายใจเนี่ยไม่ได้คิดไม่ได้นึกอะไร สติมันก็อยู่ลมหายใจมันก็เข้าสมาธิได้ง่ายดิ มีนะนะคนที่ไปกับเราไปหาหลวงพ่อฤาษีดำเนี่ยเขาถึงได้ไปเที่ยวจุฬามณีกันไม่ได้หมดภายในเวลาไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้เราเนี่ยนั่งไปเถอะกำหนดอะไรก็ไม่ได้เพราะว่าไอ้สัญญามัน สัญญากับสังขารเนี่ยความปรุงแต่งเนี่ยมันมาก ความจำได้หมายรู้ที่เราศึกษามาเนี่ยมันมาก การปรุงแต่งของเราอยากรู้อยากเห็นคิดนึกไปเดาเอามันมาก มันก็เลยไปปิดบังอะเดียวพอพอจะก้าวเข้าสู่อารมณ์นั้นไอ้มารมันมาบังหมดนิวรณ์มันมาบังหมด ทำมันก็ทำให้เนิ่นช้า แต่ดีหน่อยที่เรายังมีความเพียรพอเราพยายามความตั้งมั่นที่จะพิชิตมัน นะถ้าไม่งั้นแล้วก็ไม่ได้มานั่ง นะพูดให้ฟังอย่างนี้หรอก